สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับวันที่ 24 มีนาคม 2566 ครับทางด้านแอนโทนี บริงเคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐกล่าวถึงสถานการณ์ในยูเครนว่าไม่ได้มีขอบเขตจำกัดเฉพาะภายในยูเครนอีกต่อไปเอเชียเป็นทวีปที่ได้รับผลกระทบอย่างลึกซึ้งแล้วก็ยกตัวอย่างญี่ปุ่นและก็เกาหลีใต้ว่าเป็นผู้สนับสนุนหลักฝ่ายเอเชียให้แก่ยูเครนในการสู้รบกับรัสเซีย เกี่ยวกับการที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำของจีนเดินทางเยือนกรุงมอสโกของรัสเซียและมีการหารือแบบพบหน้ากับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียก็บอกนะครับว่ารัฐบาลของสหรัฐนั้นยังไม่พบความเคลื่อนไหวอย่างมีนัยสำคัญว่าจีนนั้นกำลังจะส่งมอบด้านอาวุธให้แก่รัสเซียอย่างไรก็ตามสถานการณ์ในยูเครนมีผลกระทบต่อมุมมองของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนหรือว่า PLA ในการถอดบทเรียนเพื่อกำหนดนโยบายทางทหารต่อไต้หวัน ปูตินและประธานาธิบดีสีจิ้นผิงลงนามร่วมกันในเอกสารหลายฉบับเพื่อยกระดับการเป็นหุ้นส่วนความร่วมมือทางยุทธศาสตร์ซึ่งเป็นการต่อยอดจากการที่ผู้นำทั้งสองประเทศลงนามร่วมกันในข้อตกลงความร่วมมือเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ที่ไร้ขีดจำกัดเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2565 ขณะเดียวกันผู้นำรัสเซียแสดงการสนับสนุนกลไกทางการทูต 12 ข้อซึ่งจีนเสนอเพื่อเป็นแผนสร้างสันติภาพคลี่คลายวิกฤตในยูเครนว่าสอดคล้องกับการดำเนินงานของรัสเซียและสามารถใช้เป็นพื้นฐานของการเจรจาเรื่องนี้แอนโทนี บริงเคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศสหรัฐนั้นก็บอกนะครับหากเป็นการแต่งงานก็เปรียบเสมือนการคลุมถุงชนและรัฐบาลรัสเซียก็เป็นฝ่ายตามที่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการมอบสนับสนุนของจีนมีต่อรัสเซียไม่สอดคล้องกับแนวทางรักษาผลประโยชน์ของรัฐบาลสหรัฐ แอนโทนี บริงเคนเรียกร้องไปยัง 123 ประเทศที่เป็นสมาชิกของธรรมนูญกรุงโรมต่อการก่อตั้งศาลอาญาระหว่างประเทศหรือว่า ICC ให้ความร่วมมือในการจับกุมประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินอย่างไรก็ตามสหรัฐรัสเซียและจีนไม่ได้เป็นภาคีของธรรมนูญกรุงโรมแต่อย่างใดนี่แหละครับเป็นความเคลื่อนไหวของสหรัฐอเมริกาโดยแอนโทนี บริงเคนนั้นบอกนะครับว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ณขณะนี้การที่จีนนั้นเดินหน้าสนับสนุนรัสเซียมันเป็นส่วนที่ขัดแย้งกับการรักษาผลประโยชน์ของสหรัฐนั่นก็คือหมายความว่าสหรัฐนั้นมีผลประโยชน์อยู่ในยูเครนใช่หรือไม่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับที่จะต้องจับตามองหลังจากนี้แต่ว่าสหรัฐนั้นออกมายอมรับว่าสิ่งที่พวกเขาบอกว่าจีนจะส่งอาวุธให้กับรัสเซียถึงเวลานี้ยังไม่มีหลักฐานยังไม่มีข้อมูลว่าจีนจะทำแบบนั้นก็ต้องรอดูนะครับกับสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นหลายฝ่ายนั้นหวั่นวิตกว่าสถานการณ์นี้มันจะนำพาไปสู่ความขัดแย้งที่ใหญ่ขึ้นหรือว่าเป็นความขัดแย้งที่บานปลายเป็นการเผชิญหน้าระหว่างทางด้านสหรัฐกับรัสเซียโดยตรงก็ต้องรอดูว่ามันจะเป็นแบบนั้นหรือไม่แต่หลายฝ่ายนั้นคาดหวังนะครับว่าการเข้ามาทำหน้าที่ในการไกล่เกลี่ยเรื่องของสันติภาพของจีนนั้นจะทำให้สถานการณ์นั้นมันคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นครับ